อะไรเนี่ย
เอาหมุน หมุน
อะไรเนี่ยสองสาวนี้เนี่ย
สวัสดีค่ะเลยสวัสดีค่ะ
โอ้โหนาริตะทำอะไรคะ
โอ้กบ กบมากบแน่ อันนี้ตาเต้นค่ะ
ปาด
อาเต้นอีกไม่ได้เลย มาเต้นเร็ว
อือหือวันนี้พี่โกกิ
มา
อาโกกิมานอนที่บ้านเหรอคะ
เอาหมุนเร็วหมุนหมุนหมุน
เออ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 
ไป นอนตีแล้วมือนี่ ตีไหนลูก
ตื่นกี่โมงไม่ใช่ตื่น3 ทุ่มหรอ
2-3 ทุ่มหนึ่งละ
เออ นอนตอน6 โมง5 โมง
ตีบอก อาริตา
แต่ติ่งทัดติ่งติ่งทัดติ่งทัดติ่งทัดติ่งติ่งทัดติ่งทัดติ่งทัดติ่ง
อาติงแล้วติงแล้ว อาถ่ายก้นถ่ายก้นอาริตาถ่ายก้นเลย
เมื่อนี้ยอดบ้านละพี่น้อง อาโกกีมานอนยโสธรนำ อาโกกีมาเรียนยโสธรนำ
อาหยิบเพลงนึงนะอาหยิบเพลงนึง
พากันตอนนี้เป็นเวลาจะตี 1แต่ว่าสองสาวนี้ยังพากันเต้นอยู่
อาหยิบเพลงไหม อาบาร์บี้เกิร์ลไหม มา
เออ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  เออสุดยอด อ้าวไปจะนั่งกับหัวฟาดโต๊ะ
สิวิ่งหัว
จะนั่งกับหัวหัวแตก
อีตาเอาใหม่ลุกขึ้น
อ้าวอ้าวอ้าว
เอาใหม่เลย
ฮึดชึบ
ไป
พวกมันมีมูน่ะฮึดปึ๊บไป ไป ท่านนั่งกับหัก เธอรอลามุนแล้วเร็ว มีลิขสิทธิ์บ่ล่ะเพลงนี้
อ่ะติงนะติงเลยติงนะติง ติงนะติงเลย
<laughs> อ้าวอ้าว
เอา
อะไร
หนูไม่ต้องอายพ่อหรอกหนูเต้นเลยพ่อหลับตาละ
พ่อหลับตาแล้ว
มาพ่อหน้าหนีแล้วมา นี่ตา
พ่อไม่เห็นใครเลยทีนี้ทำไงดี
เพลงมันจบไปแล้วนะนี่ตาเอาเพลงนี้
นาริตะให้พ่อหลับตาทำไมเนี่ย
นี่ตาร้องเพลงนี้
พ่ออยากดูนาริตะเหมือนกันนะ
นี่ตาร้องเพลงนี้นะ
พ่ออยากเห็นนาริตะเต้นเหมือนกันนะ
มาเร็วไหม
อันนี้ผู้ชายอันนี้ไม่ใช่ผู้หญิงอันนี้เพลงไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เพลง
อ๋อ ไม่ใช่ผู้หญิงไปเต้นเหรอ
อันนี้ของผู้หญิง
โอ้ย
อันนี้ของผู้
มา
เอามา
เพลงอีกบ่นี่
เพลงเก่า
โอ้ยพี่น้องเขาจะรับตาละบัดนี้
เอาก็บอกพ่อหลับตาเหรอบอกพ่อหลับตาเลยมาหนูเต้นเลยพ่อหลับตาละ
เขาจะรับตาละบัดนี้ไม่เห็นละบัดนี้
ไป
เขาจะรับตาละบัดนี้เขาจะรับตาละบัดนี้พี่น้อง
เตรียมตัวเร็วเตรียมตัวเร็ว
โอ้ยบ่เห็นไผละบัดนี้เห็นไหนบัดนี้โอ้ยอ้าว
ตีติงเลยตีติงเลยพี่ตา ตีติงเลย
อ้าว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  ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยไม่เห็นใครเต้นเลยไม่เห็นเลย
พ่อไม่เห็นแล้วพ่อไม่เห็นแล้ว พ่อไม่เห็นแล้ว เอาจุบผ่านจอแล้วจุบผ่านจุบ
โอ้ย บ่เห็นคนเต้นเลยอยากเบิ่งเด้อยากเบิ่งเด้
โอเค
อยากดูเด้อยากดูเด้อยากดูเด้
ไป
ดูเด้ดูคนเต้นเด้ อ๋อ มื่อนี้ อาโกกิ อาโกกิขอนอนห้องญี่ปุ่นหน่อยนะลิตานะ
ลิตานอนกับใครคะวันนี้
เอ้าไม่ได้กับโกกิเหรอ เอ้า
ไม่ได้กับโกกีล่ะ
ทำไมไม่นอนกับโกกิล่ะหนูชอบเต้นกับโกกินะ ไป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 เฮิร์ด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  อ้าว พี่น้องเวลานี่
โอ้ เรียกกินหน้า
อ่ะหลับตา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  พี่น้องตอนนี้ก็คือหลับตาแล้วไปเห็นไผ่ด้วยพี่น้องเด้อ ไปเห็นไผ่เลย ไม่เห็น
พ่อบายบาย พ่อบาย
บ่เห็นบ่เห็นใครเลยนี่เป็นสีดำหมดเลยนี่ นี่ตายไหนนี่
มองไม่เห็นใครแล้วลิตาเต้นได้ ไป ลา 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 เอาหล่อแล้วมึงทำยังไงหล่อหล่อทำยังไงหล่อ
อยู่หน้าหิ้งพระพี่น้อง หน้าหิ้งพระมาบ้านแล้ว อัน พากัน เดินทาง ไปตะลายมือหลังมันจะได้มา อัน มืออื่นก็มีงานอยู่จังหวัดยโสธรเดี๋ยวเตรียมวงใหญ่17นี่ก็ไปถ่าย MV น้องเพลงพิมดากับแม่จิน17นี้นะครับพี่น้อง17นี้ถ่ายอยู่ จังหวัดอันมุกดาหารครับวัดภูมิมโนรมจังหวัดมุกดาหาร
เอามือจับเขาอย่างนี้คะ
นาริตะนอนกับพี่โกกินะคะ นาริตะนอนกับโกกินะ เอาเลยนอนกับพ่อเลย เอ้ย จึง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  เมื่อไหร่กับบาร์บี้เบิร์ดมือ บาร์บี้เกิร์ลเบิร์ดมือไปหาเส้นทางบ่ซื้อ ไปให้หยังบ่ซื้อบาร์บี้งง โอ้ เดี๋ยวพ่อทำสนามเดี๋ยวให้เอาไหม เดี๋ยวพ่อทำให้อยู่ที่บ้านเอาไหมคะ ทำสนามเด็กเล่นให้เอาไหม
อันนั้นหนูจะเอาใหญ่นะ
ค่ะ
ต้องใหญ่เลย
เท่าไหนล่ะ
เท่าใหญ่ไง
เท่าไหนเท่าใหญ่นะ
เท่าใหญ่แบบนี้ไง ใหญ่แบบนี้
อันนี้มันท่าอะไรนี่
ท่าแบบนี้
อันนี้ตัดท่านี้
อ้าวไป ดัก ดักโยกโยกโยก
โอเค เต้นเต้นเต้นมาเต้นด้วยกัน โอเคมา
โอ้ยยังไงเถอะ หลับแล้ว หลับแล้ว
ไปลิตา ลิตาเร็ว ไม่ได้อาบน้ำไหมบอก
ติ่งแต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 ่ง หลับแล้ว
ไป
โอ้ยจบแล้ว
เวลาจบต้องทำยังไงหนูต้องทำเอวอย่างนี้ด้วยทำเอว
นอนหลับฝันดีนะคะ FC ที่เคารพรัก วันนี้มาแอบส่องสาวๆเต้นนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะขายของทั้งวันค่ะ เพราะว่าซิลมาแล้วค่ะ
ของนะคะ
เพราะว่าซิลมาแล้วค่ะ
โอเคโอเคอ่ะ
พรุ่งนี้ลิตาอยู่กับแม่นะพ่อจะไปขายของกับโกกีนะ อยู่กับไอตีนะพรุ่งนี้นะ พ่อจะไปขายของนะจ๊ะ
ค่ะ
ค่ะ
ข่าวไปก่อน
หอยไปแล้วมากับเรียน
อ่ะทำเหมือนเขาอยู่ทำเหมือนเขานี่ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้อ่ะก้มหัวลงไม่ได้ก้มหัวไม่ได้ก้มหลัง
ไหนก้มหัวดิเออ
มา
ใส่ก้มหัว
ก้มหัว ตาหนูดูเขาหนูก็เต้นตามเขาเลยเขาเต้นให้ดูไม่เอาหรออ่ะหมดละ